สวัสดีครับผมวันนี้ขึ้นเหนือนะครับผม มาดูผึ้งนะฮะ ต้นหนึ่งต้นนี้ก็13รังนะครับผม ที่เห็นปลายๆนั่นคือผึ้งทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เสียดายที่มีคนเขาจองไปแล้วนะครับผมเขาซื้อไป เท่าไหร่เนี่ย 3,000 กว่าบาทเองนะครับผม แล้วก็ไล่ตีต่ำๆส่วนสูงๆนี่เขาเอาไม่ได้นะครับเห็นคุณลุงเขาบอกอย่างนั้นนะครับผม ทอย45ลูกนะครับถึงรังผึ้งนะครับผมประมาณนั้น ใหญ่นะฮะ อยู่ตรงนั้นเป็นกระจุกเลยนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมนี่นะฮะรอยก็ตีต่ำๆไปนะครับผม เห็นก็ว่าเป็นไทยใหญ่นะฮะ ขี้ผึ้งเพียบเลยแล้วก็เกสร เขาทิ้งหมดนะครับผม เนี่ยฮะ รอยเชิงกระดาษนะครับผมเพียบเลย นี่ก็เหมือนกันครับผม ก็มีหลายรังนะครับผมดูแล้วนะครับดูจากสภาพแล้ว น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมต้องอีกสัก ปลายมีนานะครับผมหรือว่ากลางมีนาเนี่ย แต่เยอะนะครับนุ่นกำลังนะฮะอันนู้นใหญ่สุดนะครับผม อันนี้ก็รอยเขาตีนะครับ ไปครับผมขอบคุณทุกท่านเดี๋ยว ไปดูที่เขาว่ากันอีกนะครับ อันนู้นก็หลายอยู่นะครับผม เดี๋ยวถ้าได้ตียังไงได้เห็นคลิปกันนะครับผมสวัสดีครับ